ขณะที่จังหวัดปัตตานีนะครับได้มีการจัดการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์นะครับกรณีอุทกภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ประจำจังหวัดครับ ที่ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉิน อี โอ ซี อาคารสามศาลากลางจังหวัดปัตตานีนะครับว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธานเปิดการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดปัตตานีกรณีอุทกภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีตัวแทนจากส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมฝึกอย่างพร้อมเพรียงครับ
สำหรับการจัดการฝึกศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดปัตตานีกรณีอุทกภัยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินการศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัด รวมทั้งสนับสนุนกลไกในการปฏิบัติงานของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจตลอดจนซักซ้อมแนวทางปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยจังหวัด เพื่อเป็นการทดสอบการปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุอุทกภัยของจังหวัด โดยวิเคราะห์ประเมินและทดสอบความพร้อมของสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวกของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดในการปฏิบัติงาน รวมทั้งวิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของแผนเผชิญเหตุอุทกภัยจังหวัด
โดยมีผู้ที่เข้าร่วมฝึกในครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วยหัวหน้าหน่วยงานและเจ้าหน้าที่หน่วยงานครับทั้งอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกว่า ห้าสิบ คนดำเนินการฝึกโดยใช้รูปแบบฝึกซ้อมแผนบนโต๊ะนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะมีการถอดบทเรียนเพื่อสรุปและรายงานกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยให้ทราบและก็เป็นแนวทางในการบริหารจัดการเมื่อเกิดเหตุจริงต่อไปครับ